สวัสดีครับ ผมนายชนะภัยชัยมงคลเลขที่สามกมห้าทับเจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของถุงลมนิรภัยในรถยนต์นะครับ ก็ถุงลมนิรภัยเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เอาไว้ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุของรถยนต์กับผู้ขับขี่รวมถึงผู้นั่งนะครับ ครับ โดยสารเคมีนะครับที่ใช้ในระบบถุงลมนิรภัยนะครับ โซเดียมอะไซด์หรือว่า เอ็น เอ เอ็น สาม นะครับ เมื่อได้รับสัญญาณมันจะเกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ตามสมการเคมีดังภาพเลยนะครับ สอง เอ็น เอ เอ็น สาม ก็จะไปเป็น สอง เอ็น เอ บวกกับ สอง เอ็น สอง ครับ ซึ่ง สอง เอ็น สอง มันจะเป็นแก๊สนะครับ โดยจะเกิดแก๊สไนโตรเจนจำนวนมากภายในเวลาเพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีเท่านั้นเองครับ ซึ่งเร็วมากกว่าการกระพริบตาของคนเรานะครับ แก๊สไนโตรเจนจะทำให้ถุงลมโป่งพองออกมาอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับศีรษะและลำตัวของผู้ขับขี่โดยตรงกับผู้โดยสารนะครับ ซึ่งจะผ่อนแรงการเกิดการกระแทกครับ โดยครับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ชนิดของสารเคมีนะครับ โซเดียมอะไซด์จะถูกเลือกเพราะว่าสลายตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่สองก็คืออุณหภูมิระบบออกแบบให้จุดระเบิดได้แม้ในอุณหภูมิต่ำหรือสูงนะครับ หรือว่าทุกอุณหภูมินั่นแหละครับ อันดับที่สามครับ พื้นที่ผิวของสารนะครับ จะยิ่งเป็นสารผงละเอียดไปพื้นที่ผิวมาก แล้วก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นนะครับ ตามลำดับ อย่างที่สี่นะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาบางระบบนะครับ จะมีสารช่วยให้เกิดปฏิกิริยาได้มาก ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ความสำคัญของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ถ้าปฏิกิริยาอันนี้เกิดช้าไปถุงลมครับ จะพองไม่ทันที่ร่างกายชนนะครับ ก็ร่างกายก็จะอัดกับบริเวณรถอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่สองครับ และถ้าเกิดเร็วเกินไปหรือแรงเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ผู้โดยสารบาดเจ็บได้ ดังนั้นการควบคุมอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีให้พอจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ข้อสรุปนะครับ จากที่กล่าวมานะครับ เราจะสามารถมองเห็นได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ เป็นปัจจัยที่ทำให้ถุงลมนิรภัยในรถยนต์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดการชนหรือว่าเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณให้สารเคมีโซเดียมอะไซด์ N หรือ เอ็น เอ เอ็น สาม เนี่ยนะครับ เกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็วและปลดปล่อยแก๊สไนโตรเจนออกมาจำนวนมาก ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีครับ ถุงลม มันก็เลยจะพองตัวออกมาเพื่อรองรับกระแทก ช่วยลดการบาดเจ็บและป้องกันอันตรายของผู้โดยสารทันทีครับ ส่วนความเร็วนะครับ ความเร็วของปฏิกิริยาเคมีจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วย เช่นชนิดของสารเคมี พื้นที่ผิวด้วย อุณหภูมิ แล้วก็ระบบจุดระเบิดที่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ซึ่งหากอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้น มันช้าเกินไป ถุงลมมันจะทำงานไม่ทันเวลาแล้วตัวของเราอ่ะ ตัวของเรา ตัวของคนขับ หรือว่าตัวตัวของผู้โดยสารนะครับ จะไปอัดกับพวงมาลัยหรือว่าบริเวณข้างหน้ารถอย่างรุนแรงนะครับ ส่วนถ้าเร็วเกินไป มันจะทำให้เกิดอันตรายได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นการควบคุมอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีให้เหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เทคโนโลยีนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความรู้วิทยาศาสตร์ดังนี้นะครับ และเคมีสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงและชีวิตประจำวันได้ เพื่อช่วยชีวิตแล้วก็ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนได้ครับ ลดการเกิดอุบัติเหตุใดๆหลายๆอย่างได้เพิ่มมากขึ้นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ